นี่ถ้าพี่บอกผมไปจังนี่
เยี่ยมสองมาก
ไปใส่นี่
ลาย
ไป หัวหน้าครับ
หดน้ำก็บ่ได้ครับ
หัวหน้าครับหน้าครับ
ไปครับย่างครับ ไปครับไป เป็นอย่างนี้
อิ๋ว
ไป เอาทางผลห่อหาผ้าตักน้ำ
ไปง่าย
ตีนท้องงางเลย บ่หอดที่หรอกเขาว่ามื้อนี้ มื้อนี้ไปตักน้ำครับผมหดสวนครับพี่น้องครับ ไป ไปครับไป สวัสดีครับเดี๋ยวมื้อนี้พาไปแก่น้ำพี่น้องครับ แก่น้ำหดสวนเนาะ อากาศร้อนครับพี่น้องมื้อนี้คันบ่แก่บ่ได้ครับบ่มีน้ำหดสวนเนาะพี่น้อง มาแก่มาหลานสองคนแล้วไปย่างเฮา
มึงโทรศัพท์ใส่กระเป๋าโดยแม่นำมา
ไปใช่ครับ ไปใช่ครับ
ไปเก็บเห็ด
นะครับโชเฟอร์โชเฟอร์ดำครับ อาชีพนะครับเปลี่ยนอาชีพจากพันดำเป็นโชเฟอร์ดำแล้วครับ โอ้ฮ้อน
น้ำบ่ขุ่นขุ่นบ่ฮะ มาบ่ลงหั่น
มา
คุณแม่แก่หั่น มาหรือป่าบ่อนหั่น
มาลง
มามองเงินมามาพุ่นสวนหน้าพุ่นมาหำลง
แม่นมันเปรี้ยว เฟอร์ดำครับผม โอ้ใส่หมวกไทยด้วย บรรยากาศบ้านนาครับพี่น้องครับ
ว่าง่ายดอก สิได้สามเที่ยวสี่กับเที่ยวเขาตักหัวสาม
ตักถังหนึ่งกันได้ตักถังหนึ่งกันหดหัวแรงตักไหม
มาต้องสองมันตักหัวกระสองลูก
อืม
ปานนี้
วันนี้ครับบรรยากาศครับ ตามท้องไร่ท้องนาครับพี่น้อง อืม บรรยากาศสวยงามครับแต่ว่าแดดฮ้อนอีหลีครับพี่น้องมื้อนี้ ตักน้ำหดสวนนะครับสวนก็อยู่พูนครับ พุ่นครับต้นไม้สองต้นครับสวนของ สวนบักพริกเนาะพี่น้อง ครับพี่น้องครับหลังจากหดสวนมาครับก็มาเบิ่ง
แกงเจ็บคนสายมันแกงตลอดจะมีอะไร
แม่เฮ็ด ไอ้ ต้มหน่อไม้ถ้าซุปเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวจะเบิ่งตอนซุปนะครับเดี๋ยวสิซุปไปเบิ่งครับ
บอกแม่นี่ก็ดันแล้วทีนี้มันขึ้นมาดันต้น
พี่น้องครับอู้พี่น้องฝนไก่ตกแล้วครับ
เดี๋ยว
กัดฝนไก่ตกแล้วพี่น้อง
แล้วเนาะที่ว่า คนเนาะมา
ตกแล้วครับ
ลงไปใช้เห็นไหม
มันจะหายเนาะ
ว่าน่าเงี้ยฟังเงิน
มันจะหาย นี่บรรยากาศนะครับบรรยากาศหน้าเขาเนาะ อยู่ทุ่งนานะครับนี่ ฝนสิฟ้าแดดมากครับฝนสิตกแล้วเมื่อกี้ฟ้าห้องนะพี่น้อง เมื่อหันเนี่ยว่าหันเนี่ยพาฟ้าห้องเนาะ เบิ่งแต่เบิ่งแม่เฮ็ดหยังครับ แม่ยังกินแม่ ต้นน้ำไม้ยังไง
ฮะ
ต้นน้ำไม้เฮ็ดหยัง
แม่ ซุ่มแล้วมันหอมหอมบนมือแรงหมดแล้วลูก ยังมือเสือไปกินแกงมดแดงกินแกงมดแดง
เจียงน้ำไม้
แกงน้ำมันอยู่ในหม้อ แรง
ครับผมเดี๋ยวเบิ่งต้นไม้พ่อเนาะ พ่อซื้อมาปลูกนะมีต้นต้นทุเรียนต้นหยังกะใหญ่
ต้นทุเรียน
ต้นทุเรียนกับต้นหยังนี่
ต้นทุเรียนมีต้นกระท่อมมีต้นแบบละมุดต้นลิ้นจี่ มีต้นละมุด
อันนี้ต้นละมุดพี่น้อง
มันต้นลิ้นจี่ต้นนี้หน่อยมีสี่ตัวห้าต้น
นี่บ่
นั่นแหละ
อันนี้ต้นลิ้นจี่นะครับ นะครับ
เหลืออยู่สี่ต้น
นี่ก็ต้นลิ้นจี่ ต้นมะขาเนาะ นี่ครับ ต้นไม้พ่อซื้อมาปลูก
ต้นชะอมอยู่ข้างหัวบนหัวพี่โดน่ะนะ
อันนี้ต้นหยังทุเรียนบ่
ทุเรียน
นี่ต้นทุเรียนนะพี่น้อง ต้นทุเรียน อันนี้ต้นคานะครับ อันนี้คาได้พี่น้อง แม่ปลูกก็พ่อปลูกนะครับอันนี้ต้น ผักขาครับโอ้ฝาห้อง
ข้าทางผุดเหมือนปลาอยู่
ต้นผักขาได้พี่น้องเนี่ย นี่ต้นหมงฮุงครับ ต้นหมงฮุงนะพี่น้องนี่พ่อปลูกเนาะพ่อนี่ ต้นหมงฮุงกันนะครับอันนี้ต้นใบกะเพราเนาะ มัน อันนี้ต้นผักฮุงกันครับ ต้นมะฮุงอันนี้ต้นกล้วยเนาะ ต้นกล้วยนี่หน้าผมหลายครับ อยู่ทงตรงหน้านะพี่น้อง อันนี้ก็ ต้นมะฮุงนะพี่น้องนะครับ
ซุ่มขังไว้เอาซุ่มขังไว้เพราะว่าย่านไก่มันเคลียร์
ซุ่ม ขังไก่ครับ ย่านไก่มาเคลียร์แล้วพี่น้องซุ่มขังไว้กัน บรรยากาศบ้านเราเดี๋ยวผมพาไปเบิ่งต้นที่พ่อพระต้นที่พ่อปลูกแล้วครับ พ่อปลูกต้นหยังต้นเงาะบ่ ต้นเงาะไงกับต้นทุเรียนมันบ่ อ่าเบิ่งเบิ่งต้นมะเงาะครับต้นทุเรียนนะพี่น้อง ว่าฝนจะตกแล้วครับ นี่ก็ต้นบัก ต้นเงาะนะครับ ต้นนี้ นี่ต้นคุ้งต้นเงาะพอปลูกนะครับ นั่นก็เป็นต้นทุเรียนครับ ต้นทุเรียนก็ผมพอปลูกแล้วเริ่มใหญ่แล้วครับ ต้นทุเรียน นี่ก็ค้างไว้กันไก่มาเคลียร์นะครับกันไก่กันงัวมากินครับงัวมากินหยอดเสียไปเลย บรรยากาศบ้านเฮานะพี่น้องฝนก็จะตกแล้วครับผมนั่นกอไผ่พอปลูกไว้นะ ต้นม่วง ไผ่ครับ ฝนก็จะตกแล้วพี่น้อง เห็นตัวรวมเนี่ย บักม่วงครับพี่น้องครับ ไปต่อยมาบางท่านเนี่ยพี่น้องเนาะ
มะม่วงกำพร้าสองหน่วยพี่น้องเลย
บักม่วงกำพร้าสองหน่วย พอว่า
น้ำคือ
ตะกี้ดกก็ได้พี่น้องปีไก่ดกอยู่แต่ว่ามาปีนี้ กาฝากขึ้นต้นไม้มันต้นต้นมัน บ่เคยมี ไก่ดกอยู่เพราะว่าปลูกไว้หลายต้นครับ ตัดเลย นะพี่น้อง
ยายกี
อันนี้ก็ต้นบักม่วงที่ต่อยบางหันเนาะ
อยากกินบักม่วง
ไอ้แม่ ต่อยผมก็ต่อยเนาะได้มาสองหน่วย ม่วงสันตะกี้ปีไก่ดกครับพี่น้องครับกินก็บ่เบิดปีไก่แม่จนเห็นบักม่วงแผ่นเสือก ในตอนเนี้ยเบิดแล้วกาฝากเนี่ยพี่น้องมันกาฝากเนี่ย กาฝากเต็มต้นแล้วนี่คือกาฝากเนาะ
มาดูนะ
เต็มต้นครับตายเลยม่วงผม จะตั้งผุนมีอีกดิพี่น้องม่วงต่ำๆนะตั้งผุน นั่นกับพ่อกับแม่เนาะ พ่อกับแม่ก็หลานเนาะอันนี้คือพันธุ์ดำครับ ต้นขาม
โอ้
ก่อนน้ำใหม่ครับพี่น้อง
มาหลายคน
พาเบิ่งต้นม่วงต้นนั้นเนาะ นี่ครับตัวนี้ครับตัวนี้ก็พ่อปลูกกันนะอันนี้กอไผ่เดี๋ยวพ่อปลูกไว้เนาะ ผมโมโหดว่ากอไผ่พันธุ์หยัง อันนี้แต่ว่าต้นนี้ครับ พ่อผมปลูกไว้มองตัวนี้ เอาไปน้องครับ ตะกี้เที่ยงหน้าผมก็อยู่นี่เนาะ ครับ ฝนตกมาแล้วพี่น้องเข้ามาเศร้าบางหันครับ เปียก ผมเปียกเลย ครับพี่น้องครับเบิ่งพาเบิ่งตอนฝน ฝนตกแล้วครับ ครับ ฝนครับ เพราะว่าเศร้าตก
ย่างไปพูดโดยเบิ่งแล้วจะเห็นน้ำ ฮะ
นึงลิ้นนี่พี่น้องลิ้นแห้งผมได้แบบนั้น
พุ่นเอาใส่น้ำพุ่นค่ะใส่น้ำ
ครับโอ้ฝนคงกับเสาตกครับพี่น้องครับตรงนี้ล่ะ ตกแห้งนะครับวันนี้พี่น้อง พูดนะ ตั้งฝนมาละ บางหันตกแห้งอยู่ครับ ตกแห้งเลยล่ะเปียกเลยผมเมื่อกี้นี่ แม่ก็พอแล้วนั่งอยู่บนครับ มึง คนคนครับ นี่คือสภาพตอนหลังฝนตกครับพี่น้องครับ เปียกครับพี่น้องอันนี้ผมเบิ่งป่ามาเนาะเปียก เปียกวัด น้ำหงน้ำขังมาเลยพี่น้องตกแห้งก็ต้องลมต้องฝนนะพี่น้องมันมาดังกันนี่ ฝนครับ ฝ่ายมันห้องได้ครับพี่น้องนี่ คลิปนี้ก็สำนีก่อนนะครับ
หายโมง
ฝนตกแล้วเดี๋ยว ถ่ายใหม่ครับเดี๋ยวเบิ่งติดตามว่าจะได้เฮ็ดหยังนะครับ ครับพี่น้องครับสำนีแล้วครับผมบ๊ายบายครับ